สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะฮะล่าสุดนะฮะตอนนี้ รถพี่เหน่งพี่เมย์เข้ามาแล้วนะครับ โอ้ นะฮะนู่นนะฮะ เข้ามาที่บ้านแล้วนะฮะ มาตรวจงาน หลังจากเมื่อคืนนี้ การติดตั้งการย้ายเคลื่อนย้ายบ้านนะน็อกดาวน์สองหลังนะ เสร็จเรียบร้อยนะเมื่อคืนอยู่ดึกกันหลายคนนะ FC นะ ตอนนี้ก็มาแล้วนะ อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับ FC ช่วงนี้ ตอนนี้ยังไม่ลงจากรถนะครับ โจ้ไปรอแล้วนะตอนนี้ โจ้นี่สายจอบนะฮะ
เราเป็นเอง
พี่หนิงลงมาแล้วนะฮะ ก็ไปอัปเดตบ้านนะครับ
ไหน เออ เออ
ไปตรวจงานทีมงานช่างนะครับ วันนี้ก็ เมื่อเช้ารู้สึกไปส่องดูเป็นการฉาบด้านในนะครับ FC ฉาบผนังปูนด้านใน นะครับ ก็กำลังสวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้รอทีมช่างเขาพัก ไม่รู้เขาจะพักเที่ยงกันตอนไหนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปเช็ค
แล้ว
พักแล้วบอกครับ
ก็ไปกินข้าวมาแล้ว
อ๋อ ไปกินข้าวมาแล้ว ก็
เขาขึ้นปูนแล้วแล้วปาดปูนแล้วแล้วเขาก็ฟ้าวมือกินข้าวแล้วเขามาปั้นมัน
แล้วก็มาปั้นต่อนะครับ ทีมช่างก็ลุยงานเต็มที่เร่งงานให้นะครับ น้ำไหม น้ำมาไฟมา
ปาดพี่โจ้เลยบ่ลูก
คลิปไม่มีคุณภาพลงทำไม
แห่งนี้แล้วคลิปเก่าแห่งนี้น่ะตอนคนแรกๆน่ะคนจะเข้าเบิ่งก็เด้อ ผู้เบิ่งบ่ทันก็ได้
นี่นะบรรยากาศนะ สวยเลยบ้านคอนเทนเนอร์พี่หนิงพี่เมย์นะครับ
ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรถ่ายครับ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ โอ้รถมันแรงรถมันแรง
ตกน้ำตกน้ำ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อรถคิตตี้คันนี้ ถ้าชนกอกล้วยเข้าไปนี่ มีปัญหาแน่ <laughs> มันจะเกินแน่ๆมันจะเกินนะ
จะเกินบ่
เออมันจะเกินนะฮะ นี่
ว่าผมกลัวพลาดตาเด็ด
โอ้โห
กัปตันพาทำ
มีซอสเด็ดด้วยโอ้โห
โอ้โห เปิดพอดีว่าเปิดไปเปิดมากัปตันโผล่มามันคลิปอะไรของมันวะเนี่ย ก็เลยไปดูโอ้ มีย้อนรอยด้วย
ทำไมมีสีใช่ไหม
ใช่เราก็เลยเอ๊ะเราก็เหมือนจะมีอยู่นิดหน่อยนะ
โอ้โห
เราก็เลยงัดไม้เด็ดออกมาไม่รู้คนดูเท่าไหร่แล้วตอนนี้
นี่ FC ดูเอา <laughs> ตอนนี้เขากำลังเล่นคลิปเก่าๆกันนะครับ เอาคลิปเก่าๆมาเล่นกัน
ด่าเพียบเลยเหรอ
ไปพี่ไอ้ชวนกันงัดมาปะ
ตั้งแต่น้องปอนน้องก้าวพาทำนี่เอาแบบคลิปเก่าๆมาปล่อยนี่สงสัยเราต้องไปค้นคลิปแล้ว <laughs> เราจะมีสคริปต์ไม่ปล่อยกับเขานะฮะ
โอ้โห คนดูไปเยอะเท่าไหร่ไม่สู้กัปตันเลย
โอ้ได้พันอยู่น่ะ
โอ้โหเขาจะมีช็อตเด็ดกันนะ FC
โอ้กัปตันคอมเมนต์
ปล่อยคลิปเก่าๆมาเรื่อยๆนะดีแล้วดูคลิปเก่า
ทำไมอะไรนะ ทำไมงึกงึกงักงักอะไรนะ โทรสั่ง
ใครมี
FC ถ้ามีคลิปเก่าๆเดี๋ยวเราจะไปหามาปล่อยใน
อย่างแซ่บ
FC นะ
นั่งอยู่บ้านเราก็ได้อยู่นะ
มะขามบ่
มีเยอะ
โอ้ยแม่ละกินส้มก่อนเข้านะช่องเสเด้อ
ไม่ให้มันเสียไปแล้วมันก็เสียไปสิเลย
ยานได้เข้าน้ำเกลือค่ะเนาะ
เป็นยังตายคือกันเบิดทุกคน ไว้
ยังบ่อยากตายตายบ่ได้ยังบ่ได้ใช้เงิน
ยังไว้หรือซ่าก็ไปคือกัน
เออก็ไม่เอามาเลยไปโรงทานมันเอามาหลายมื้อ
ยังไม่พร้อมที่จะตาย
จัดอีกสักคลิปเนาะกัปตัน ดูอีกสักหน่อยนะ อย่าลืมลบอันเก่าออกละกัปตัน
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับ กับช่องอดิศรนะฮะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นที่บ้านพิชิตนะฮะไปดูกันครับ ได้ยินข่าวว่าสถานการณ์ตึงเครียดน้องปอนตอนนี้มาแล้วนะฮะ
ทำไมพี่สอนไม่เอารถไป
ขี้เกียจเอาลงจากรถ <laughs> รถยังอยู่ท้ายรถเลยนะฮะ FC ยังไม่เอาลงมา อย่าบอกนะ ว่าได้8 นาทีแล้ว
ทีมช่างมาทีมช่างมา
อู
มาสร้าง้บ้าน
ล่าสุดชุมชน ยูทูบเบอร์ก็เริ่มเป็นชุมชน ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ FC มาอัปเดตบ้าน กันต่อเลย โอ้ อู้หู
มาเด้อนั่งบ้านเรา
ขออนุญาตเข้าบ้านนะฮะ เจ้าของบ้านนะฮะ
ครับผม
ป้าแตนไปยัง
ยังครับ
ป้านั่งอยู่
อยู่กับพี่เหน่งพี่เมย์อยู่ ล่าสุดทีมช่าง
กรมซาจะหลับเดียว
ดูครับดู
ตัดเอาตัวนี้เลยครับ ตัดเอาตัวนี้เลยครับ
ตัดตัวไหน
ตัดเอาปลายที่มันฉีกออกครับ
เอาเดี๋ยวเลย ที่ได้ปัญหามันทั่วมันอย่างนั้น มันจบไปเลย เท่าไหร่ฮะ
5 เมตรครับ
5 เมตร
ครับ
แป้น
ดู ตอนนี้ก็เป็นการรีโนเวทบ้านใหม่นะครับ หลังการเคลื่อนย้ายเนี่ย FC รู้สึกว่าจะต้องได้เปลี่ยนเหล็กเนาะ เพราะว่าเหล็กมันบิดเยอะนะครับ เอ๊ะ พิชิต เจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วเหรอ พิชิต
ซื้อของ
ไปซื้อของเนาะ
โนเตร
โอ้
ป้าแตนอยู่กับพี่เนง
โนตรีบ่ โนตรีไหมตรงนี้
โนเตรโนเตร
ตรงนี้
โนเตรก็คือ